สวัสดีครับ กราบสวัสดีสมาชิก แล้วก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ทั้งที่ผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมในครั้งแรกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คำเตือนก็ได้ขึ้นให้แล้วก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในของคลิปนะครับ ย้ำกันอีกว่านะครับให้ดูเพื่อความบันเทิง หรืออาจจะใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนัน ผิดกฎหมายนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีเนาะ ตัวเลขนะครับเกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์ส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สถิตินะครับก็เป็นเพียงสถิติย้อนหลังนะครับ มันไม่ได้การันตีนะครับว่างวดที่ต่อมาจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ผมไม่ได้ฟันธงอะไร 100% นะครับคำนวณและก็วิเคราะห์ไปตามสูตรและก็ความเข้าใจ ส่วนตัวบุคคลนะครับ ให้เลือกว่าจะใช้สูตรไหนช่องไหนนะครับ ผมจะทำเป็นช่องให้แบบนี้นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นส่วนของหลักสิบนะครับ ซึ่ง งวดล่าสุดนะครับคือวันที่1ธันวานะครับ ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1นะครับ เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ก็ออก58นะครับ หลัก10ก็เข้าในส่วนของตัวรองนะครับ ดังนั้นนะครับก็ถูกในส่วนตัวรองนะครับ เพราะหลักหน่วยเข้าตัวเด่น เหมือนเดิมนะครับ ตัวรองมันมีตามนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูนะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามาก็ย้อนหลังไปดูคลิป หลังๆได้นะครับ ตัวรองก็คือเลข5เข้าในส่วนของเลข5นะครับ นี่ ดังนั้นนะครับเดินต่อ2สูตรนะครับ มีสูตรหนึ่งตายนะครับ ก็ตามสถิตินะครับที่ผมประกบเนี่ยเทียบกันมา3สูตรเนี่ย นะครับ เทียบกันมา3สูตรเนี่ย สถิติตามนี้นะครับ เข้าตัวเด่น นะครับ เยอะมากกว่าตัวรองนะครับ เข้าตัวรองเนี่ย2งวด นะครับ เห็นไหมครับ เข้าตัวรอง2งวด นะครับ วันนี้เข้าเลข7แล้วก็วันนี้มาเข้าเลข5นะครับ แล้วก็หลุดไป1งวดคืองวดนี้ นะครับ หลุด1งวดคืองวดนี้ นี่ งวดนี้ครับ ผมพิจารณาแล้วนะครับสูตรนี้นะครับหลุด2งวดติด นะครับทั้งที่เดินดีปี64นะครับปี64เขาไม่เคยพลาดเลยพลาดแต่พอได้พลาด2งวดติดนะครับผมได้เอาอีกสูตรหนึ่งมาประกบให้ดูนะครับ วันนี้จะเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้นะครับเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้นะครับไปดูนะครับ แต่ผมจะไม่ทิ้งเหมือนกันนะครับก็มี FC นะครับบอกว่า ลงมาเลยนะครับเพราะว่า เผื่อ ชอบในตัวไหนนะอาจจะนำไปพิจารณาก็ได้เพราะมันอาจจะไม่น่าจะหลุดติดต่อกันเกิน2งวดนะครับ มันไม่น่าจะติดต่อกันเกิน2งวดแบบนี้นะครับแต่ผมก็จะนำมาให้ดูนะครับคำนวณให้ดูเหมือนเดิมนะครับคำนวณให้ดูเหมือนเดิม และก็จะเอาสูตรใหม่มาแทนด้วยนะครับ2สูตรนี้เดินนะครับงวดเมื่อกี้นะครับใครจะนำเฉพาะ2สูตรนี้ ไปใช้ประกอบการพิจารณาของตัวเองก็ได้นะครับของงวดวันที่16ธันวานี้ นะ วันนี้จะพูดให้ฟังด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่หลักร้อยนี่ผิดช่อง ขาดไปแล้วนะครับ นี่นะครับคือหลัก10สูตรที่1นะครับสูตรที่1เห็นไหมครับ นี่6ตัวเหมือนกันครับมีโอกาสเข้าถึง 60% เลขเยอะมีโอกาสเข้าเยอะเลขน้อยมีโอกาสเข้าน้อยนะครับ ง่ายๆคิดง่ายๆนะครับทีนี้ สูตรที่1หลุด1งวดนะครับ17ตั้งแต่17มกราคมปี64นะครับหลุด1งวดคืองวดที่16ตุลาผมใช้จริงตั้งแต่วันที่16กันยานะครับใช้จริงมากี่งวด1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวดนะครับใช้จริงมา6งวดนะครับเข้าไป5งวด ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับงวดล่าสุดเขาก็เข้านะครับ งวดล่าสุด งวดล่าสุดเข้าไปที่เลข5นะครับ58นะครับเข้ามาที่เลข5เมื่อวันที่16ตุลานะครับไอ้16ธันวา64 16ธันวา64ตัวนี้นะครับ ได้สูตรที่1นี้นะครับ ได้8 9 1 3 4 5นะครับ8 9 1 3 4 5นะครับสำหรับสูตรนี้ จะเดินต่อหรือไม่หรืออาจจะ นำไปใช้เฉพาะสูตรนี้ก็ได้นะครับนำไปใช้เฉพาะสูตรนี้ก็ได้มีดับดีๆดับเด่นเอามาตัดก็ได้นะครับไม่ได้ว่ากันแต่ผมจะทำให้ทั้งหมดวันนี้4สูตรด้วยกันชอบสูตรไหนพิจารณาสูตรนั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณเอานะครับ สูตรนี้นะครับผมใช้ตั้งแต่รันมาตั้งแต่วันที่2พฤษภาคมนะครับงวดล่าสุดก็เข้าหลุดแล้ว1งวดเหมือนกันนะครับงวดล่าสุดก็เข้า5นะครับ นี่นะครับหลุดแล้ว1งวดงวดล่าสุดก็เข้าไปที่เลข5วันที่16ธันวานะครับสูตรนี้นะครับ16ธันวา64สูตรนี้ได้ตัวนี้นะครับตัวเดิมนะครับ5 6 7 8 9 0นะครับ5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0ตับอดนะครับ2สูตรแล้วนะครับ2สูตรนะครับ สูตรที่3กับสูตรที่4สูตรที่3กับสูตรที่4นี่คือสูตรที่หลุด2งวดติดนะครับนี่จะให้ดูก่อนเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับ นี่นะขีดให้เลย หลุดนะครับวันนี้ออก61ไม่มี6วันนี้ออก58ไม่มี5สูตรนี้นะครับนี่ สูตรนี้ แล้วมาดูสูตรใหม่ของผมนะครับสูตรใหม่นี่เขียนว่าใหม่ให้นะครับเขียนว่าใหม่ สูตรใหม่นะครับ นี่คือสูตรนะครับ บอกเฉพาะครั้งแรกที่นำมาใช้ในครั้งแรกนะครับแล้วก็ถ้ามันเดินต่อนะครับงวดต่อไปผมก็จะไม่มาบอกอีกก็จะเอาแค่ผลลัพธ์มาลงให้นะครับหน่วยล่างบวกหน่วยล่างครับบวกเลขคงที่นะครับ1 3 1 1 1 2นะครับ1 3 1 1 1 2นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ งวดแรกนะครับอันนี้จะเป็นงวดแรก สีแดงนะครับ 5 8 9 0 1 3นะครับ5 8 9 0 1 3 6 ตัวเช่นกันนะครับ6ตัวเช่นกันใครจะนำแค่สูตรนี้ไปวิเคราะห์ก็ได้นะครับหรือใครคิดว่าเฮ้ยมันไม่หลุดถึง2งวดหรอกจะนำไปเฉพาะสูตรนี้ไปวิเคราะห์ก็ได้นะครับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวบวกให้ต่อเลยตอนนี้นะครับ <coughs> ร้อยบวกพันนะครับสูตรนี้ไม่ยากนะครับหลักร้อย2นะร้อยบวกพัน2บวก7งวดก่อนก็2บวก7ก็เป็น9ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม เหมือนมันย้ำเลยนะครับเหมือนย้ำมาเลย9นะครับ1 2 3 4 7นะครับโอ้โหดูลักษณะเขามาแล้วก็หลุดไป2งวดนะครับ นี่ สูตรนี้ใช้เดินคู่กันกับสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ผมเขียนไว้นะครับสูตรใหม่นะครับ เขียนลงไปนะครับทีนี้จะมาเทียบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าตัวรองยังไม่ได้เขียนให้เลย เข้าตัวรองนะครับนี่มันก็จะเลอะๆแบบนี้นะครับก็เขียนใส่ใบเดิมจะได้เปรียบเทียบไม่เข้าใจเอาสูตรที่1กับสูตรที่2ไปกรองก่อนนะครับสูตรที่1นะครับ8 9 1 3 4 5นะครับหลัก10 8 9 1 3 4 5นี่แหละผมถึงบอกว่านะครับสูตรเดินยาวๆเนี่ยมันก็จ่อที่จะหลุดนะครับมันก็มีโอกาสหลุดสูงกว่าสูตรที่เพิ่งเดินเหมือนกันนะครับสูตรที่2นะครับ5 6 7 8 9 0นะครับตัวเดิม5 6 7 8 9 0นะครับ สูตรที่3นะครับผมจะเอาสูตรใหม่มาลงนะครับและใช้ปากกาสีแดงนะครับแล้วสูตรเก่าผมจะติดโพสต์อิทไว้ด้านบนนะครับสูตรใหม่เลยนะครับสูตรที่2ไอ้สูตรที่3 5 8 9 0 1 3นะครับ5 8 9 0 1 3นะครับ นี่แล้วทีนี้มาดูสูตร เก่านะที่มันหลุด2งวดนะเนี่ย สูตรนี้9 1 2 3 4 7นะครับ กาน้ำเงินนะครับ ได้เข้าใจ9 1 2 3 4 7นะครับ นี่แหละครับเอาแบบอินดี้ไปเลยนะครับ เขียนลกๆถ้ามันจะออกสะอาดมันก็ไม่ออกนะครับ ลบมันก็ไม่ออกนะครับนี่สูตรเก่านี่สูตรใหม่นะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3และสูตรที่4นะครับ1 2 3 4นะครับ มาประกบกันดูครับงวดนี้นะครับ ประกบกันดู4สูตรนะครับมีโอกาสเข้าตัวรองนะครับ4สูตรมีโอกาสเข้าตัวรองหลุดยากครับถ้าเป็น4สูตรนี่หลุดจะหลุดแบบหายไปเลยเนี่ยยากนะครับยากถือว่ายากมาก นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับมันไม่มีอะไร 100% ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับไล่ไปทีละตัวนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ เลข0มีกี่สูตรครับผมทั้งหมด4สูตรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ0มี2ตัวนะครับ เลข1 1 2 3นะครับ3เลข2นะครับ เลข2มี1สูตรนะครับสูตรเก่าด้วยสูตรที่หลุดเนี่ยนะครับเลข3 1 2 3นะครับ3สูตร เลข4 1เลข4มี2นะครับเลข5 1 2 3นะครับ1 2 3เลข6 1มี1สูตรนะครับเลข7 1 2นะครับมี2สูตรเลข8 1 2 3มี3สูตร1 2 3เข้าแต่สูตรใหม่ทั้งนั้นด้วยนะครับเลข9 1 2 3 4โอ้โหนะครับเลข9มี4สูตรนะครับเด่นตัวเดียวเลข9เลยนะครับ นี่ เห็นไหมผมดูผิดไหมเนี่ย นี่ดูช่วยกันนะครับถ้าผมดูผิดก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปได้นะครับ9 1 2 3 4 9หนัก4สูตรเลยนะครับตอนเนี้ย เนี่ย9หนัก4สูตรแต่ถ้าไม่รวมสูตรที่มันหลุดนะครับถ้าไม่รวมสูตรที่มันหลุดมันก็จะมี เห็นนะ ถ้าไม่รวมสูตรที่มันหลุดก็มี8นี่มี8ใช่ไหม ก็มี5มี8มี5 1มีไหม มี8กับ5นะครับ เนี่ยนะครับ9 5 8 มี958ตรงกัน4สูตรคือเลข9ตรงกัน4สูตรคือเลข9นะ ถ้าเทียบมาตลอดตั้งแต่งวดนี้นะเนี่ยครับถ้าเทียบมาตลอด ตั้งแต่งวดนี้นะครับ ถ้าเอาสูตรนี้มาเทียบกันเนี่ยมาเทียบกับตัวเนี้ย มันได้985 3ตัวนะครับ3ตัวเด่นจริงๆคือ9รอง85ก็ได้นะครับง่ายๆคือ3ตัวเนี่ยมีโอกาสมาหลัก10ถึง 90% ถ้าไม่หลุดออกจากนี้นะครับไม่ 100% อยู่แล้วสำหรับผมนะครับ นี่เขียนในช่องนี้เลยจะได้ดูง่ายๆนะเขียนในช่องนี้เขียนเลขชนใส่ช่องนี้นะครับ ชนตัวสีแดงนะ985นะครับ9นะครับเด่นสุดนะครับตัวรอง8กับ5นะครับ นี่ ตัวรอง8กับ5นะครับ นี่แหละสรุปเลยตัวรอง8กับ5ถ้าตามสูตรหลักๆนะครับอาจจะเลือกไปใช้เฉพาะสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3หรือเฉพาะสูตรที่4ก็ได้นะครับถ้าเดี๋ยวนะนี่2สูตรนี้มันเดินจริงใช่ไหมมันเข้าเมื่อกี้มันเข้าเดี๋ยวขีดให้ก่อน เดี๋ยวลืมนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับ5นะครับเมื่อกี้มันเข้า5นี่2สูตรนี้มันเดินคู่นะเดินมา สูตรนี้ปี64หลุด1งวดนะครับ สูตรนี้ก็หลุด1งวดงวดที่ออก61มันมาสลับกันหลุดนะดูนะสูตรนี้หลุด สูตรนี้ก็หลุดนะครับสูตรนี้เข้า นี่ หลุด เข้า อันนี้หลุด2งวดก็เลยเขี่ยทิ้งเป็นตัวสำรองไปแต่บังเอิญงวดนี้มันเขาเรียกว่ามันชนกันสวยมากเลยนะครับบังเอิญงวดนี้มันชนกันสวยมากแล้วก็ ถ้าสมมุติเอา2สูตรที่เดินจริงของ1ธันวานะครับมาดูนะครับ นี่ ลองมาดิ8 9 1ไม่มี3ไม่มี4 5 8 9 5เหมือนเดิมเลย นะครับ8 9นี่ก็มี8 9 1ไม่มี3ไม่มี4ไม่มี5 8 9 5เหมือนเดิมนะครับ นี่ ขนาดชนกันเนี่ย ชนกัน2สูตรที่เดินจริงก็ยัง8 9 5นะครับ รอง5กับ8นะครับเด่นสุดคือเลข9นะครับ เอาน้ำหนักเป็นเท่ากันก็ได้นะครับแต่สูตรมันคือเลข9มาเด่น ผมก็ยังชอบอยู่สำหรับ8กับ5เพราะว่ามันมาแค่2ตัว นะครับตัวรองมันมาแค่2ตัวเดี๋ยวจะนำลงไปเขียนให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะเขียนลงให้หมดเลยเพื่อจะได้เผื่อจะได้ไม่พลาดนะครับเรามารอลุ้นกันวันที่16นะครับวันที่16อย่าลืมนะครับเลือกสูตรไหนไปก็ได้นี่นะครับตามนี้นะครับสูตรที่เดินดีก็จะเป็นสูตรนี้เดินดีสุดกว่าเพื่อนเขานะครับ สูตรนี้ เดือนดีสุดของเพื่อนนะครับนี่หลักสิบนะครับก็คลิปนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณนะครับและสวัสดีครับ